ฉันจะลืมเขา ฉันจะมีชีวิตใหม่ ฉันจะเปลี่ยนไป
เสียเหงื่อ
ไป
เด็กโทรสให้ความสดชื่นเพิ่มพลังงานกับร่างกาย ฮันเดรด พลัส ทดแทนได้
โอ๊ยตะคริวกินโอ๊ยตะคริว
เป็นอะไรมากไหมครับ
พี่ตูน นอน ฉันก็ยังนอนคนเดียวอยู่ เป็นค่ะ เป็นตรงนี้ เป็นตรงนี้ แล้วก็เป็นตรงนี้
แล้วตะคริวที่เป็นเมื่อกี้ ไม่
ตะคริว
หายแล้ว
เป็นก็เป็นโอ๊ยโอ๊ยยังเป็นอยู่นะนะ
อ๋อ มาผมช่วย
เสียแรง แคลเซียมฟอสเฟตทำให้ไม่อ่อนแรงไม่เป็นตะคริว ฮันเดรด พลัส ทดแทนได้
อะไรก็ทดแทนได้ด้วย หนึ่งร้อย plus เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ไป
เสียอะไรก็ทดแทนได้ด้วย ฮันเดรด พลัส เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ